จากกรณีที่มีครูนำป้ายข้อความไปติดที่ปกคอเสื้อนักเรียนเพื่อที่จะ เตือนไปยังผู้ปกครองนะครับว่าในวันรุ่งขึ้นให้นักเรียนคนนี้แต่งกายด้วยชุดไทยมาโรงเรียนด้วยเป็นเสมือนการประจานครับที่ไม่สามารถสื่อสารกับผู้ปกครองโดยตรงได้เรื่องนี้มีคำถามตามมาทันทีครับว่าพฤติกรรมของครูคนนี้เหมาะสมหรือไม่นะครับ
หลายฝ่ายกำลังแสดงความห่วงใยต่อกรณีที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเมื่อเห็นภาพนะคะมีความเห็นจากกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นค่ะห่วงใยว่าการกระทำในลักษณะนี้การกระทำของผู้ใหญ่อาจจะกลายเป็นภาพจำเป็นการสร้างบาดแผลทางจิตใจให้กับเด็กและยังแสดงความห่วงใยเตือนไปยังผู้ที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์ให้ใช้ความระมัดระวังในการโพสต์ข้อความที่อาจจะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเด็กค่ะ นี่แหละค่ะเป็นป้ายข้อความเป็นป้ายกระดาษที่เขียนข้อความย้ำให้แต่งชุดไทยไปโรงเรียนแล้วก็ติดไว้ที่บริเวณคอเสื้อนักเรียนนะคะคล้ายกับว่าเป็นการประจานและผู้ปกครองก็นำภาพนี้ไปโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ชี้แจงว่าตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเป็นนักเรียนชั้นป หนึ่ง และครูประจำชั้นเป็นคนเขียนข้อความสาเหตุมาจากโรงเรียนจัดกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติวันนี้และเชิญชวนครูและนักเรียนแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย เบื้องต้นได้แสดงความเสียใจและขอโทษไปยังผู้ปกครองพร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะขณะเดียวกันก็สั่งการให้ครูคนดังกล่าวไปปฏิบัติหน้าที่สอนที่โรงเรียนอีกแห่งหนึ่งแทนค่ะ
ในช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้ผมก็มีสั่งการนะครับสั่งการให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
ในเรื่องนี้นะครับว่า เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
อืม อืมครับ
แล้วก็ได้สั่งการให้กับคุณครูที่ ในข่าวเนี่ยนะครับได้มาปฏิบัติงานนะครับที่โรงเรียนแห่งที่สองนะครับ
อืม
ไปดูฝั่งผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่ถูกติดป้ายกันบ้างนะครับบอกว่ารู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าเพื่อนๆลูกแล้วก็ผู้ปกครองมองป้ายที่ติดอยู่กับลูกแต่หลังจากผู้อำนวยการออกมาชี้แจงและมีการตั้งกรรมการสอบครูท่านนี้ก็รู้สึกพอใจระดับหนึ่งครับ ผู้ปกครองคนนี้ยังบอกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมากลุ่มผู้ปกครองบางส่วนไม่ค่อยพอใจกับการสื่อสารของครูคนนี้แล้วก็นัดว่าจะรวมตัวกันไปคุยกับผู้อำนวยการของโรงเรียนแต่เกิดเรื่องนี้ขึ้นก่อน ก็เลยต้องการให้ครูท่านนี้ปรับปรุงแก้ไขเรื่องของการสื่อสารครับ
แต่ว่ามันจะดีขึ้นหน่อยตรงที่ว่าเขาย้ายแล้ว
อืม
ย้ายครูที่สอนประจำโรงเรียนเราออกมา
อืม ครับ
อยู่สาขาด้านนอกแทน
อืม
ซึ่งมันก็เป็นโรงเรียนเดียวกัน แต่ว่าเขาจะมีหลายสาขา
<laughs> รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตีกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นพูดถึงกรณีนี้บอกว่าครูและผู้ปกครองควรเรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าต้องไม่ละเมิดและควรเคารพสิทธิของเด็กนะคะรวมทั้งต้องเยียวยาจิตใจเด็กไม่ให้เด็กรู้สึกแตกต่างไปจากเพื่อนเพราะนั่นจะทำให้เกิดบาดแผลในจิตใจโดยเฉพาะการโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะ
คือคือ digital footprint พวกนี้เนี่ยหมอก็จะต้อง ควรจะลบออกแล้วก็ไม่ควรจะโพสต์นะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะ คือถ้ามันเป็นเหตุการณ์เล็กๆเนี่ย เด็กเขาก็ลืมไปได้แหละ เขาก็คงไม่เก็บจำหรอก แต่ถ้าสมมุตินะ เอาใหม่ คือกลายเป็นว่ามันเป็นเหตุการณ์เล็กๆก็จริง แต่ผู้ใหญ่พูดกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลย ทำไปทำมากลายเป็นเด็กกันเองล้อกันเอง ผู้ปกครองกับผู้ปกครองก็คุยกัน เด็กเดินไปไหนมาไหนก็มีผู้คนมอง ภาพแบบนี้จะเกิดเป็นภาพจำนะ แล้วยิ่งถ้าพอไปดูในโพสต์ปุ๊บ อ้าว มีภาพของเราปรากฏแม้ไม่เห็นหน้า แต่พอจะทำนายได้ว่าคือใครในลักษณะนี้
ขณะที่นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการรับทราบเรื่องนี้แล้วนะครับแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันแล้วก็สั่งให้เร่งแก้ไขแล้วครับ
จริงๆแล้วเจตนารมณ์คุณครูเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะแต่เพียงแต่ว่าวิธีการอาจจะ ไม่ อาจจะเป็นวิธีการที่อาจจะยังยังไม่ได้สื่อสารแล้วก็เกิดทำอาจจะไม่ได้ประสานแล้วก็ทำความเข้าใจโดยตรงแล้วก็อาจจะวิธีการที่อาจจะ อาจจะไม่ได้สื่อเจตนาอย่างนั้นแต่ว่าก็ทำให้เจตนาที่ทำให้ท่านผู้ปกครองเองเนี่ยอาจจะมีความ ไม่สบายใจนะคะขณะนี้เนี่ยที่ฉันเองได้ บอกให้ทางได้แจ้งไปยังทางพื้นที่นะคะให้ทางคุณครูได้เรียกว่าได้ไปสื่อสารกับผู้ปกครองแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ
มีความเข้มข้นมากขึ้นในระดับนโยบายนะคะโดยนายอัมพรพินสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระบุว่าขณะนี้ได้ทำความเข้าใจและกำชับไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศให้ดูแลเรื่องการสื่อสารทำความเข้าใจการอยู่ร่วมกันของนักเรียนระหว่างนักเรียนกับนักเรียนและครูกับนักเรียนให้มากขึ้นด้วยค่ะ